สโมสรไลออนกรุงเทพสีลม ภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี จัดงานใหญ่
Mission Mission One two three.
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมแรดิสันบลูพลาซ่ากรุงเทพ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและทรงคุณค่า
And our outgoing uh, president of the club, Lions Club of Bangkok Silom, lovely lady, Missus Ritu. And uh, I think the work that he has done in this year has been tremendous. Uh, this is one of the most uh, exciting and great years for the Lions Club of Silom. And I thank Lion Darshan Mehta for leading our club so well. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much.
เริ่มต้นพิธีสำคัญ พิธีรับสมาชิกใหม่ โดยท่านไลออนด็อกเตอร์พัชรพงษ์แพงไพลี ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี รับสมาชิกใหม่อย่างสมเกียรติและทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งครับ
As a Lion in Lion Club International.
For orientation session with the new member.
ผ่านมาผมก็ขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารของสโมสรสีลม
All the committee of the Lion Club of Silom.
ตอบสนอง Make Your Mark ขอขอบคุณมาก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมและพระสินสินทุกภาชี ในนามของนายกสโมสรรัฐสากล ขอประกาศว่าคณะกรรมการบริหารสโมสรสีลม ปีบริหาร สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าหกแปด สิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
To give to you, and then because of the L C F, they have the pin.
กองทุน แอล ซี เอฟ นำเงินที่ได้รับจากการรับบริจาคของท่านไปช่วยเหลือผู้คนทั้งโลก
Everybody look here.
I'm Lion Darshan Mehta and uh, now past president of Lions Club Silom Bangkok.
ที่ผมรับเป็นนายก ผมรู้สึกว่ามันท้าทายมากเลย แล้วก็ถามตัวเองว่าจะไหวไหมเนี่ย ปีนี้ก็คืองานฉลอง สี่สิบ ปีของสโมสร ผมมีความภูมิใจที่ได้ทำงานในฐานะของนายกสโมสร
Thank you so much. Thank you so much.
ขอบคุณมากครับ We serve.
Thank you so much.
Thank you so much.
ผมก็ทำอะไรดีได้ครับสำหรับสังคมครับ ขอบคุณมากครับ
สโมสรราชวิชาทุนนะครับ
Uh, for the clubs to when you have the meeting, you have to show.
I will, I will start, I will start the donation.
Okay, thank you very much.
สวัสดีครับ Namaste ผมชื่อดาชันเมตาแล้วก็ nickname แม็กครับ ผมที่ Lion มาปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วก็ปีที่แล้วปีที่ สองพันยี่สิบห้า ผมได้ที่โอกาสนายกเป็นเป็นเป็นสโมสรผมสีลมกรุงเทพกรุงเทพครับ แล้วก็ขอบคุณครับที่ผมได้โอกาสที่ Lion ครับ รถรถรถ
Thank you very much for coming into for the today's the induction and the installation ceremony of our Silom Club, Lions Silom Club, and uh, we are planning a lot of activities for the social welfare, and uh, uh, I hope we will get the uh, support of all of you for the club. Thank you very much.
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาในงาน Lion Club ของวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Three, Mission Mission Mission.